เจม carry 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 เฮ้ยโอ้ติดเหี้ยอะไรวะ เปิดโป อ้าวตายดิตายดิไอ้สัสตายหมดดิพวกเหี้ย ไปไหน ไอ้สัตว์ นี่ก็มาดิไอ้เหี้ย
この世界での強さは
ก็กราบสวัสดีพบกับพับกบรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคลิปนี้อยู่กับผมฮะเปิดโปร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะมาเล่นสายรีด ดาเมจนะที่คนดูให้มา <laughs> คือขอมาไม่มีรองเท้าเลยนะผมเลยขอออกรองเท้าตีไวมาก่อนนะเดี๋ยวขายให้ทีหลังแล้วกันเอาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าโอเค let's go now
誰かを見殺しにするくらいなら
กูปล่อยมันดิ เอลสุจะตาย
一緒に死んだ方がずっとマシだ。スターバースト。
นี่ไงล่ะไอสัตว์กูตายเหมือนเดิม
見てみせる。
เฮ้
この世界で。
ยเจมันบอกให้มึงมาหากูเลยวะมันบอกมันไหววะ ลองปล่อยแม่งดูดิ
อืม
<laughs> ตายแน่มึง เอาแม่งเนี่ย
โอเคได้กูจัดให้เลย
มันไม่มีฟิกกันนะ
何があろうと返してみせる。あの世界。
มันไม่มีฟิกแล้วเจม โอ้โดนระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้ากูระเบิดไปแล้วถอยดิ
มันไอ้นี่เว้ยถ้ามันเป็น skill 2จะระเบิดไม่เข้า
บอก
スターバーストストリーム
กูขอว่างเนี่ย ลงล่างไปแล้วเนี่ยระวัง
สัตว์เลือดกูยิ่งน้อย
เอ้ยขึ้นบนเนี่ยว่ะขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเยอะมาก
ว่าเจม ตบอีกสักรอบโอ้
ใจเย็นใจเย็น
เจมมีว้าไหม
ไม่มียังไม่สี่เลย เอ้า
スターバーストストリーム終わりだ。
โอ้โห ไปดิกิจ
レイジスパイク。この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
เมนมันมาแน่นอน
そんなものよりもっと
ไปกิจทุบมัน
スターバー
มันเป็นอะไรวะกิจ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
レイジスパイク。スターバーストストリーム。
เนี่ย
รู้มันมาหลายตัวเจม carry
たかが数字が増えるだけで無茶な差が。
เอาดิเอาดิ
เปิดโป อ๋อไม่ทันอีก เจมไป เวง ไม่ทำให้ผิดหวัง
一緒に死んだ方がずっとマシ。
สวย
เจมตัวอะไรวะเจม ไปดูดิไปดูดิไปดู
ไม่รู้อะ ผม
เจมกูมีวะ
ไม่
เอา ยอมจำนวนไปดิ เฮ้ยคลิปตีเอ้ยมันตีกูได้ไงวะไอ้สัตว์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้าแล้วล่างแตก พยายามเลยกู
Your tower has been destroyed.
เจมกี่วิ
20 20
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อะไรอะไรไอ้น้อง พวกกูมันสายเบิร์สว่ะ
4 วิเนี่ย
นี่กู19
skill ultimate
รอ
ยังไม่พร้อม
จังหวะรอจังหวะ
เฮ้ยเจมแค่นี้
ใส่มันดิ
君は
ยังไม่มีติเกมกูเข้าแล้วแต่กูมีติ
何があろうと返してみせる。
อยู่พุ่มซ้ายเยอะมาก
あの世界。
เจมเอาอีก
เอาดิ
レイジスパイク。すごいな。
ยักษ์ไป
เวง
An enemy has been defeated.
โอ้ โห ไอ้เหี้ยนี่มึงฆ่าเองไม่เป็นเหรอวะ
レイジスパイク。スターバーストストリーム。まだだ。
Shut down. Dragon โหดเกิน
เจมมีไหม
An ally has been defeated.
13 วิ13 วิ
กูไม่อยากรอ
レイジスパイク。
5 วิ5 วิ3 วิ
Enemy has been defeated.
2 วิ 1 วิ
スターバーストストリーム。
เจมโอ้ไม่เกิดหมดเลย ไปละกูไปละไปละไปละ
まだこいつを殺す。
รอไม่รอเฮีย
Your tower has been
กูได้อีกรอบแล้ววะกูได้
20 วิ
destroyed.
อีกรอบแล้ววะ เป็นไหนวะเจมส์ว่ามันต้องมาเอามึง เฮ้ยเจมส์
このゲームは遊びじゃないんだ。
เฮ้ยเฮ้ย
เจมส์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 มีไหมมีไหม
ห้าวิห้าวิ
สวนแม่ง
สามวิสองวิ
มึงกลับไป
หนึ่ง ศูนย์มาละ
สัตว์มึงก่อนเลยไอ้เหี้ย
เอาดิ
ตายหนึ่งเจมส์ตายให้โดน สวยมาดิมาดิเจมส์อีกตัวนึงไปไป
Has been defeated.
โอ้
ไม่อยากจะเชื่อ
เห็นกูก็โผล่แล้วไอ้สัตว์เห็นกูก็โผล่แล้วกูไปแล้วไอ้ สัตว์ไอ้สอง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กลับไปสวน
Holy Dragon has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยระเบิดว่ะ กูดาวมาไหมมึงกูดาวยังระเบิดมึงอะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。すごいな。
เดี๋ยวไปไล่มันได้ไหม เห็นกู
เก้าวินะ
<laughs> เห็นกูละไป แกล้งแมวได้
このゲームは遊びじゃないんだ。
เฮ้ยเจมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว อย่าว้ามันนะรอวับกูไม่มีประโยชน์หรอก
An ally has been defeated.
เจม carry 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 เฮ้ยโอ้ติดเหี้ยอะไรวะ เปิดโบ
An ally has been defeated.
อ้าว ตายดิตายดิไอ้สัสตายหมดดิไอ้พวกเหี้ย
Bloodbath.
ไปไหน
Double kill.
ไอ้สัตว์
Triple kill.
นี่ก็มาดิไอ้เหี้ย
この世界での強さは
Quad kill.
そんなものよりもっと大事なものがある。
Your team has destroyed a tower.
จบเลยไหม
เดี๋ยว
เนี่ยหมอแอคก่อนเลย โอเคก็จบไปฮะสำหรับอเลนสายรีด ดาเมจนะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เป็นแบบเพลินๆดูไปเรื่อยๆเนิบๆคนดูคงจะชินช้าแหละสำหรับอเลน แล้วก็ผู้ปิดทองหลังพระแล้วก็คือซีเนียลนะคือถ้าไม่มีไอ้เจมคอยช่วยก็คงแบบ คงเล่นยากกว่าเดิมนิดหน่อยนะ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนี่นะ
ที่ไหน
โอเคขอบคุณครับ
โอ้มันได้เยอะกว่ากูอะที่สองเลย
โอ้เยอะกว่าเท่าไหร่ดูด้วยไอ้เหี้ยขาดแล้ว
<laughs>